หรือเด็กเยาวชนอะไรต่างๆเนี่ยเข้าถึงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าการชุดนี้ในการที่จะลงไปตรวจสอบ เพราะเรามีกองบังคับการเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่เข้าข่ายเนี่ยมาดำเนินการนี้เนี่ยบังเกิด ผลสูงสุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของสำนักก็ทำมาเยอะแล้วนะครับ ในการที่จะทำสำนวนการสอบสวนส่งพนักงานอัยการฟ้องร้องอนาคตเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ก็เรียนท่านท่านรองนะครับ ว่าเราก็มีปรากฏในโลกสังคมออนไลน์ หรือจะไปปรากฏที่ไหนก็ตามนะครับอันนี้ก็ก็จะ
ขอบคุณท่านรองพงศพัศเป็นอย่างยิ่งครับ เอ่อก็ผมขอ
อ่านเลยได้ไหม น้องๆจะได้รู้ว่าท่านสั่งอะไรผม นะครับ เรื่องมีการโพสต์อะไรต่างๆเหล่านี้ หรือมีประเด็นใดเพิ่มเติมที่ทางคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยต้องการที่จะขยายผลนะครับ เพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้คือเก้าศูนย์ก็ก็จะขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ